สบายดีทักทายสบายดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ในงานบูนสู้เหงือกทวารจันร์เนาะอยู่ที่นครหลวงเมืองจันทร์เรื่องนี้ก็จะเข้าในหอบสามทีมแล้วเนะ เดี๋ยวช่างเพิ่นจะส่วงตอนนี้มันกายยังเหลือเข้าสิงหอบที่หนึ่งที่สองที่สามนะทุกคนเนาะนีก็จะเป็นบรรยากาศสว่างแรงนะทุกคนเนาะสี่โมงแรงเดี๋ยวฮ่มเดี๋ยวเดียดเดี๋ยวตอนนี้อากาศฮ้อนแหงนี่ก็จะเป็นเฮือที่เพิ่นแข่งแล้วเนาะกาตกห้อบแล้วเพ่นกาจะเอาขึ้นรถกลับเนาะนี่บรรยากาศตอนนี้คนหลายหลายคนแถวเส้นใสเนี่ยคนหลายใท่หลาย่า หลังไาทำโบยได้เลขยกทีนะครับก็ดีได้ตัดสินใจมีกันแค่คันเกิดขึ้นอย่างมัเน็ดเป็ดเแฟนทันทีของเรือพวกเขาติดตามซุบซิดตามเสียนับกันนอกจากคู่ที่ชิดเก้าเหล่กับเรือคู่ที่ซอลมันบรรยากาศน้ำกันทุกคนว่าจะเป็นอะไรเนาะว่าอันนี้เขาก็หาวกันมาอันนี้ทั้งอากาศฮ้อนแหงทุกคนฮ้อนทั้งที่คุณ อขอระถึงเอคน,นักทีน่นจากใตพื้นแดริกติกจากาในบิงคนนะเบิงผู้คนที่มาเบิ้งครับชมคนหลายเท่าไระอ๋สิมายยีในจุดนี้เนาะสงคนสิบ่หลายนันเน่นะส่งจะมีพื้นที่นะ บริจุดนี้มามีการถ่ายโทรภาพถ่ายเท่าสดพร้อมเนาะโอ้โอากาศฮ้อนสิได้ขายดียขายน้ำเย็นบางคนก็นมาต่หนึ่งโมงคุณมันจะมีอ่าผู้หญิงกับไายสีพายเงินผู้หญิงก็มีเนาะแต่มันจะแข่งสงส้าเนาะมีจะสามล้ำเนาะส่วนสีเงินไพของผู้ชายแล้วจะมีเจ็ดล้ำเนาะ ตอนนี iga, ้ก็แข่งเข้ามาใกล้หองฮองอันดับสามนะเดี๋ยวนี้มันจะแข่งเนาะอยายวสิลงไปใกล้ๆนาให้ทุกคนได้ครับสมน้ำกัน ตามปรเทศของเราเบินยังไุ้เด้เดี๋เนเดเพิ่นออกมาหรือยังทุกคนเพิ่นจั่มมาหรือยังนะเริ่มแข่งกันมาแล้วนะอเเริ่มมาแล้ว

ที3ที4รอบที1งความปังงดานทางพลังยุทธเพชสีไม้ไย ขึ้นน้ำเนาะบรรยากาศบรรยากันเนาะว่าจะขึ้นยิ่งแล้วใจเนาะยกหัวก่อนยกหัวขึ้นก่อนเนาะ ก็จะเป็นการแข่งเนาะซิงที่หนึ่งกันเนาะทีมใดที่ได้เนาะมีแข่งครอบสิงนี่จะมีอาคาร g d b กับลาวพัฒนานะสองทีมนี้เนาะที่จะแข่งกันว่าแม่นทีมใดที่ได้ที่หนึ่งที่สองกันบูวาตอนนี้เข้าจุดสตาร์ทเลยยัง เริ่มขียอันเริ่มไหลไปจุดสตาร์ทก่อนนะ ที่หนึ่งเนาะทุกคนเนาะราคาลาวพัฒนาในที่สองเนาะจบไปอย่างสวยงามจบแล้วคนเงยง่ายกันไปเหมือนแล้วเนาะจบแล้วถือว่าผู้ส่งเงินถ้าว่าจัน ปีส2 4กัสีจบสำนี้นนเน้อก็เนาะเย่อยทางการ GDP นะใน่หนึนเอ่ะ พาอหลวงเอลิาามิเชียเปียดใหว่าไปกันได้ไปได้ไหมเสียอาจารย์เปียกกัน <laughs> ยอย่าเด็กการสักคาราพี่น้องตามเสร็จแล้วตามเสร็จแล้วรด้สิฮะพี่น้องคราบพระเจ้าเองคือแถวลงล่าพิธีกรประจํากานบุญส่งเงานที่ทางปจากชาวเใสัไอพีเอโน่ข้าพเจ้างงกำเนิด แล้วเพิ่มเลยจ้แตกเลยนะี่แก่นินเลย่นเจ้าเงท่านลวงที่กประจสาบนคหลวงขอาข้ามานี้าอวัละเ้งาพเจ้าคาาสินเดลาดน่ได้รางาาะหัดงานน้ะ ทุกทีมันถือมืมันเครื่อให่ทุกทีมันถือมือมันเครื่อเก่าขอคที่ได้ข่มข่เมร์ขอคขอบใจในทีมงานในทางทุกแขตทางประสมทางยิ่งและทางสายที่ให้โอกาสมาเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีในการปรงสมในงานครั้งนี้ขอพระเจ้าขอกราคบามาสุดท้ายนี้ขอขอบใจพระเจ้าพทบารมีที่ีกรพระเครืองนระงขอข้ามาสบาดีปีนาพบกันใหม่ทีดี ทีเข้าไปเบื้องในงานน้อยนึงเนาะ่าเป็นยังไงเนาะนี่ก็มื้อสุดท้ายเนาะงานบุญช่วงเฮียทวารจันทร์ฝุ่นให้ฝุ่มนมาทุกคนเมื่อกี้น่ะจบปุ๊บนี่แตกปั๊บเลยทุกคนีดีย่างเข้าไปเบิ่งในงานเนาะ มาทันพอได้เบิร์นสองสองคู่เนาะสองคู่สามคู่ จมอเข้าใจว่าจีปิดจมูกบานเดพต้สิบโมงเก้าโมงสิบโมงพุตี้แ่แม่แมมาหากินเบียร์ไปเนาะไปใส่แล้ก็ย่างมึง้างย้างมึงของลดรคาไห นาย่างมึงงานนเอยนึงมือสุดท้ายเลยดิบางคนก็จิกับเนาะบางคนกะยังอยู่ในงานอยู่เดี๋ยวเราจะย่างมึงในงานน้อยนึงเนาะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะ สิญญาออกอันประตูตัวนี้ล้วก็เข้าบนหน้าง,งานตัวนี้มาเนาะใชมว่าเบิ่งในงานเนาะอ้าคือคืนขนาดไหมจอชอชอชอข้างในอะไอ้ออองาองานกำลังขายนั่นเนาะ กำลังเลเครื่องไงผู้คนนะออกมาหลายลายว่า เบิ้งสซนขายเครื่องกันเนาะขายเครื่องบริโภคกันเนะาะว่าทั่ไหนเนาะขายเครื่องไส้โอ้คือคืออยู่พิเศษมากทุกคนเลเลเลมันสุดท้ายแล้วทุกคน ีสามารถเจ็สไดคนหลแหงคนหลแหงราบู้ไอที่อยากซื้อนะบูดคว่ามสเรนไม่จำายเด้อวามือส่ใหญ่เลยเาไดยกสี่เก่งว่าจบาทาสุดเยกันต่านี้เนาะฮาร์ดเราร์อร์รเจรรเจ เข้าใจแล้วเม่ใ่งบอกเขาลเามาล <oh> mm ้นเข้ามาระชบิโตโตสาวันเก่งนะองกนน้อบนเท้ทุกโตน้แงเนปป้อเทลรวก็ซื้อพร้อมแบบบกียเจดายนะแบบแจกให้ลูกค้าแบบโบว์แอกเลยเลี้ยงให้ลูกค้าเลยนะก้าทุกโตแปลก เาวนกีบนาะไปวัจะทลูกค้าทุกคนในนุ่มนไปโบเสดาเลยเาแบนแค่ทกตวนเวเตอร์แบนแค่กตสาวันกีบอ้าวเม่ไงินะคนหลายแ้แลววะ

ได้กระเป๋าผ้าเนื้องนามาคนไ่าดดยามองเจ้าแต่กนหายแต่พนตนี้แสี่สิบเกเลย

ถ่ะต้องคุณชกด้วสกาบูใ้าจะทราดูนของสนใจกันเซตแมต์ต์ไส่ตันี้สบเอาตัวนีวันนี้จะ่นมดสเมาพิเศษสราจะอรที่ดีทีุ่ดยุกสิบสองเลยวนยังเท่รเอานน้ดยสาุกสิบเโอ้หจะสิว่าเลยคะทุกคนเนะอยากแบบนล่ตุคนาไหลวองเา่ะามตุกตางไ

ตังขนาดเลยตังานี่ก็จะเป็นอาหารเนาะขนมปังขนมปังของหวานเส้าาากาบัไดุ้ไลอหมักไหมทุกคนมาหลายเท่าไรแต่มาณโอ้หอมนเรียนเหยจดจะแพ้หรืออ อ้องื้อใหอาอใจะมกาือสุดท้ายละขายลีขาเลีทุกคนไอเนาะล้อย่างลาะต่อเมื่อกี้นี่แม่ถามอ่ากาดใส้บาทเนาะ เครื่องเนาะสดเสื e ้อผ้าโอ้แถวนี้ขายมิดนิ้นั้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวโซนอาหารนี้ก็บ่ค่อยบัวไฟมัเสียงดังเดี๋ยวมาลองถามขันห้านี่หนอันนี้ขายใบเท่าไหร่นี่ าไเฮ็ดมาจากไม้อย่างเฮ็ดมาจากไม้อย่างไม,ไม่สารไาม่บุ๋มสารออกมาโอ้โอ้มือไม้ท่อนเดียวตี่ไหมวะไม่สาบอกแต่ว่ามันเป็นไม้ท่อนเดียวบ่แบบเป็นไม้ท่อนเดียวแล้วเอามาตัดแล้วควัดเอาที่ไม่สารโอ๋อไม่สาร โอ้โหคิดว่าเอาไม้แบบเป็นทอดนึ่งมาแล้วจะแกะเป็นควัดพ่แม่เนาะเด๋ยวเด๋ยวอ๋อโดยโดยขอบใจเออโอ้เมื่อกี้นี่เป็นอ่านั้นเนาะไม้สานเนาะไม้สานแล้วเพิ่นมาโป้เอาเนาะโบว์เปนไม้เนาะโบว์เปนไม้ทางมืดที่แบบว่าคิดว่าเป็นไม้ทังทอดแล้วเพิ่นมาควัดเอานะควัดออกแล้วให้เป็น อ๋อตอนนี้ก็ยังคนไหลก็ย่างมาโอ้ไก่เติบแล้วสีคอดออันธนาคารการค้าแล้วเนาะไก่ชิมัาธนาคารการค้าแล้วตอนนี้เรยังไหล นี่ก็ใกล้สุดแล้วนะนก่อนเนาะน่าจะสุดอยู่แถวธนาคารกันค้านะสุดแล้วงานจะสิ้นสุดอยู่วันนี้เนาะโอ้โยเยวมาสุดแี้วแต่นี้ก็โซนอาหารมาเลยหลังจากรู้จักโซนขายเสื้อผ้าขายของไส้ขายอย่างหลายๆอย่างนะก็เป็นโซนอาหารนา อาจารย์มาที่สุดที่นี่น,นะทุกคนเนาะทางห้อมนะเราก็จะโบนายางเข้าไปนะทุกคน,นเนาะเกทุกคนคลิปวิดีโอนี้เขาก็สีขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะนี่เขาก็ทานมาเบิงช่วงเหือได้อยู่สองสามลำเนาะแล้วก็พาทุกคนมาเลาะสมบรรยากาศภายในงานมื้อสุดท้ายเนาะงานบุญท่าวัจจันเนาะอยู่ที่นครหลวงจันทร์ แต่รับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอจบคลิปกันไปนเพียงเท่านนี้อย่าลืมกดรับกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอต่อไปนะเด้อแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคน